คืออะไร
วันนี้ แม่ลูก
หนีพ่อมาเที่ยว
พูดเปิดคลิปแล้วจ้าพูดเปิด้
หนีพ่อไปเที่ยวอีกแล ว
พูดเปิด
วันนี้เราจะไปไหนกันคะเด็กๆ
ไปคาเฟ่กัปตันเรือครับ แต่ทางเข้าอยู่
บ้านบ้านกัปตัน
แล้วมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเรา จะไปกันเลยนะ เราเพิ่งมาจอดรถนะคะ
มันอยู่ตรง
เรามีนัดกับพ่อตอนบ่าย
สาม
บ่ายสามโมง และตอนนี้เราก็เลยมาแวะคาเฟ่กัน
รอไปยาว
เดี๋ยวเราไปดูซิว่าคาเฟ่ที่น้าโอแชร์มาให้จะเป็นยังไง
ๆรอไปสามชั่วโมง
เขาจะรู้ไหมล่ะนะโอบ
ตามไปกันเลย
ไม่นานเองนะ
ถึงแล้วมาถึงแล้วคาเฟ่บ้านกัปตันเรือ มีป้ายทางเข้า ที่จอดรถกว้างขวางมาก
เฮ้ยมีกัปตันเรือหลายคนเลย
ไป นี่นี่ทางเข้า นี่เขายังไม่ค่อยเสร็จแต่ว่าเห็นรีวิวบอกว่าข้างในแบบ
อลังการงานสร้าง
สวยเขาน่าจะทำเป็นเรือนะ ดูจากทรง มาถึงทางเข้าแล้ว ตามสองแสบไปกันเลย ทางเข้า มีจุดเช็คอินทั้งหมด ยี่สิบสี่ จุด อ่า เปิดเมื่อวันที่ห้า นี่มีจุดเช็คอินเยอะเลยเนี่ย เราจะไปครบไหมเนี่ย ไป ไปดูซิมีอะไรกินบ้าง ว้าว อันนี้เข้ามาก็ถ่ายรูปได้เลย โอเค ไป เราเข้ามาในกัปตันเรือแล้วนะคะ มากันเลย
มามา
ไปกันเลย มีน้ำตกอยู่ข้างหน้าด้วย เข้ามา ก็มีที่ให้ระบายสี
ขอระบายได้ไหม
ได้สิที่ทำขนมสายไหมเอง
เย้โหอยู่ครับ
แล้วโดนแบบถ่ายแบบให้เห็นแบบโดยรอบอ่ะ
ว้าว
อ่า
ขวัญใจ จุดแรกผ่านไป
จุดแรกมันไปมีตรงเกม
แต่อยากได้ที่เย็น
ไม่เห็นได้ไง
อ่ะนะโดน
ๆนั่นไง
นะโดนซูมไปนู่นซูมไปที่ป้ายเขาเป็นสวนน้ำเหรอ
ว้าวสมุนมามุนมามุนมาแต่แดดแรงหน่อยนะฮะให้เข้าไปก่อน
อันนี้คือกัปตันเรือ เราจะรออาหาร เราจะรอเครื่องดื่มก่อนแล้วเราค่อยออกไปถ่ายรูปข้างนอก
ขอให้ขอให้ มันไม่แดดไม่ร้อนก่อนได้ไหม
มันไม่ร้อนหรอก
โอ้ยร้อนจัง
อันนี้มาสั่งกาแฟอยู่ข้างใน แอร์เย็นฉ่ำ
มาแม่เร็ว
แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปดูข้างนอกกัน มายัง เอ๊เนียนเลยนะ น้าดนน้าดนกินอะไรครับ อ่า บอกเมนู เมนูของน้าดนคืออะไร
แม่แม่ไม่ได้ถ่ายรูปนะ
ฉัน
กินไปแล้วนิดนึง
อ้าว ไม่ทันแล้ว
เอาของน้องมากินด้วยเลย
นี่ของแม่
เราจะถ่ายรูปของตัวเอง
ไปดูน้ำตกกัน มันมีจุดเช็คอิน แต่เราไม่ได้ตามจุดเช็คอินมา เขาบอกว่ามันมีจุดเช็คอิน
เดี๋ยวเราสั่งของก่อนค่อยไปหาจุดเช็คอินนะ
มีกุ้งด้วย กุ้ง ล็อบสเตอร์
มันเหมือนฉลามอ่ะ
แล้วก็มีหอยยักษ์ มันไม่ได้ร้อนเลยนะ ที่อันดาเข้าใจว่ามันร้อน
ไม่โดนเข้าใจว่ามันแดด แต่มันแดดจริง
ว้าว สวยไหม
สวย หนึ่งสองสาม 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 มา
นี่เรือเรือ นี่นี่นี่ใบพัดเรือเห็นปะอุ้ยมีไหทองคำด้วย
ถ่าย
ลำไย ไปดูหอยยักษ์ ว้าว เจอหอยยักษ์ยัง
เจอแล้ว
มีสองอัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูปลาหมึกยักษ์กัน ตามมาเลย เดี๋ยวก็ล้มหรอกตากล้อง
ก็ ก็ไม่ ทุกคนไปดูปลาหมึกยักษ์ครับ
ว้าว ตัวอะไร ตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยนี่ตามันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ ว้ายอ่า ตรงนี้เรามาถึงน้ำตกแล้ว เย็นไหมครับ กว้างเลยเนาะ แต่เรายังไปไม่ครบทุกจุดเลยนะ
ทำไมต้องครบด้วยอ่ะ
อ่ะไหนๆได้มาแล้วไง
ไม่ครบได้ไหม
น้าดนครับ ไป เดินไปทางนู้นครับ ไปดูซิปลาปลา ไปอยู่หอย หอย หอยมุก หอยไปมุก หอยมุก นู่นนู่น มาอยู่ฝั่งพี่นะพี่อันดา เออ
โอ้ยทองหนูต้องการทอง
โอ้ย
ผมอยากได้ทองเป็นร้อย
นายโดนนายโดนอันดา มีมุมให้เล่นด้วย สายใหม่ มีเพ้นท์ อ่า ณดลอยากเพ้นท์ เอาให้สวยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่ณดล
แม่สี
ทำเสร็จเรียบร้อย
สีอะไรบวกกันได้น้ำตาลนะ
สีอะไร เรียนแล้วเรื่องแม่สีอ่ะ อ่ะ เครื่องเล่นวันนี้ อธิบายกติกาก่อน
สา
ว่ากลิ้งหรรษาเราจะมาทำอะไร
เราจะมากิ้ง
อ่ะ หยิบลูกตัวกลิ้ง อ่ะ เอาทีละคน เอาทีละคนนะ เดี๋ยวบอกกติกาก่อนว่า ถ้ากลิ้งไปแล้วลงสีเหลืองจะได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้ว สีชมพูตุ๊กตาสีเขียวจะได้ของทานเล่น ดูซิว่าสองแสบจะได้อะไร
อันนั้นเริ่มก่อน
ใครจะเริ่มก่อน เอาทีละลูก อ่ะ พี่อันดาเริ่มก่อน หนึ่ง สอง ไปแล้ว พี่อันดา ไปรอลุ้น รอลุ้น รอลุ้น พี่อันดาไปรอลุ้นเร็ว
พี่ได้
มายัง มาแล้ว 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 สีอะไร โอ้ย เอาไปนะดน พี่อันดาอดนะ อ่าเหลือนะดน เอาให้ได้นะ อ้าว ชน ชน ลุ้น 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 นะดนเอาสีอะไร
สีเหลือง
นะดนเอาสีเหลืองเหรอ
ไม่อยากได้อะ
อะไรอ่ะ ไปแล้วนะดน เฮ้ย พี่อันดาไม่ยอมนะพี่อันดาขออีกหนึ่งลูก
รอบเดียว
อีกหนึ่งลูกหนึ่งรอบ
แข่งพี่โฟสด้วยพี่โฟสได้แล้วเนี่ยลูกเนี้ย
พี่ณดลได้หนึ่งแก้ว ก็ของนั่นของอันดาน่ะมันเข้ามันเข้าสีเหลือง เสร็จแล้วมันก็กระเด็นออกมา เนี่ยเหรอ ยี่สิบบาทที่กลิ้งมาเมื่อกี้ ชื่นใจไหม
ต่อต่อพี่มาก่อน
อ่าอีกหนึ่งเกม อีกคนละหนึ่งเกมพอนะทีนี้นะ
ขอให้
อีกคนละหนึ่งเกมพอ
พี่อยากได้สีเขียว
อ่ะรอบนี้ใครก่อน พี่อันดา อ่ะพี่อันดาจะเอาสีอะไร อ่ะไป รอลุ้น รอลุ้น นี่ของอันดา ไม่ได้ดิ มันไม่เข้ารูไหนเลย อ่ะนาดนมารอบที่สอง พี่อันดาเมื่อกี้ไม่ได้ รอลุ้นของนาดน พี่อันดาเสี่ยงโชคไม่ได้แล้วแหละ อืม มาลุ้นกัน นาดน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 ชมพูว้าว
อยากได้ตุ๊กตา
เฮ้ย สีชมพูคืออะไร
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา เป็นไง สองรอบได้อะไร ไม่ได้ ไปไปดูคนดวงดีเขาได้ทั้งสองรอบเลย
คนสุดท้ายอ่ะ
อ่า ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว ดูดูแล้วโดนจะเลือกตัวไหน ไหน อันนี้คือตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนคาปิบาร่า
หมูเด้งป่ะ
ไม่รู้
ไหนรางวัล หนึ่ง สอง สาม
ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูค่ะ
ไปจบไปกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ และก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย